จู่ๆก็มีฝนปริศนาที่เป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตทำให้เราต้องย้ายไปอยู่ในใต้ดิน แม้จะกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้ง แต่ก็กลับมาเปลี่ยวเหมือนเดิมอ่ะ เพราะอะไรกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันทำให้เราเนี่ยต้องขึ้นมาบนดิน แต่ทำไมอีก กลับมีสิ่งมีชีวิตปริศนาเนี่ยที่เป็นภัยต่อเราซะอย่างนั้นน่ะ เราเรียกพวกมันว่า Endros ทำให้มีการจัดตั้งกลุ่มคนที่จัดการกับมัน เราเรียกพวกเขาว่า Drifter ซึ่งนอกจากจะจัดการกับ Endros แล้วเนี่ย พวกเขามีหน้าที่ในการรวบรวมผลึกอย่าง AO ที่เป็นแหล่งพลังงานณปัจจุบันของเรา ด้วยความที่มันเป็นงานที่ต้องเสี่ยงกับภัยอันตรายอะเนาะ ก็เลยต้องมีการพัฒนา AI ในร่างของมนุษย์ แล้วก็มีการผลิตหุ่นยนต์ทุ่นแรง เพื่อที่ให้เราเนี่ยได้ออกไปปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยงภัยอันตราย นั่นเรียกว่า Magus และ Cradle และที่พูดมาเนี่ย ทุกคนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปดูรายละเอียดกันดีกว่า จะเป็นยังไงนั้นตามไปกันเลย Let's go เริ่มต้นด้วยระบบแรก Magus หลังจากที่เราผ่าน tutorial มาแล้วเนี่ย ระบบจะทำให้เรา create ในส่วนของ Magus ซึ่งมีทั้งหมดให้เราเลือกเนี่ยถึง 4 character ด้วยกัน และเราจำเป็นที่จะต้องเลือกฟังก์ชันของ Magus ด้วยนะ โดยฟังก์ชันเนี่ยมีให้เราเลือกทั้งหมดถึง 5 รูปแบบด้วยกัน ยังไงเพื่อนๆก็พิจารณากันก่อนนะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีรูปแบบการเล่นแบบไหน จะได้ให้ Magus เนี่ยมาคอยเสริมพลัง เพื่อทำให้เกิดความ perfect ในการเล่นของเรานั่นเอง และมาถึงการแต่งตัวที่เราสามารถปรับได้มากพอสมควร ใช่ แม้มันจะมาก แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนั่นก็คือ รูปแบบของตาและคิ้วมันมีน้อยไปหน่อย แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าในส่วนนี้เขาก็มาให้เลือกถึงความสูงของดวงตาความห่างของดวงตา แต่มันก็ยังไม่ค่อยเข้าทางอยู่ดี แต่ก็ไม่เป็นไร ตัวละครเราน่ารักอยู่แล้ว แคร์อะไรล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการที่จะปรับแต่งให้ดูน่ารักแล้วก็ยังไงลองไปเล่นในส่วนนี้กันดูนะ เป็นเกมแต่งตัวย่อยๆเลยก็ว่าได้ ภารกิจหลักที่สำคัญของเราเหล่า Drifter ในตอนต้นวิดีโอนะครับ Archi เนี่ยก็ได้พูดไปแล้วเนาะว่าเราเนี่ยมีหน้าที่ในการรวบรวมผลึก AO ที่เป็นแหล่งพลังงาน และคอยเก็บทรัพยากรในละแวกแถวนั้น เพื่อมาอัปเกรดบ้าน ให้เราเนี่ยได้อาศัยในสถานที่ที่อำนวยความสะดวกให้กับเรามากกว่าที่เคยเป็นอยู่ในตอนนี้ จะบอกว่าตอนที่เราเริ่มต้นมาเนี่ยสภาพค่อนข้างที่จะเละเลยล่ะนะ พอเราได้ผลึกมาแล้วใช่ไหม คุณภาพของผลึกเนี่ยก็จะส่งผลต่อรางวัลที่เราได้รับด้วยเหมือนกันนะ หากเป็นผลึกที่มีคุณภาพสูงเนี่ยรางวัลของเราก็จะสูงตามไปด้วยนั่นเอง เมื่อเราได้รางวัลมาแล้วเนี่ยเราก็แค่นำไปอัปเกรดอุปกรณ์ให้เรามีความแข็งแกร่งขึ้น เพื่อต่อสู้กับ Endros ข้างนอกที่คอยจ้องจะโจมตีเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังกันให้ดีนะ หรือจะเอาไปอัปเกรดสถานที่อาศัยให้เราสามารถผลิตสิ่งของที่จำเป็นได้อย่างยาฟื้นฟู ยาเพิ่มค่าต้านทาน ชิ้นส่วน Cradle หรือเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของ หรือสถานบำรุงรักษาเหล่าเมกัสของเรานั่นเอง แต่จะบอกว่าเจ้า Endros เป็นภัยอย่างเดียวไหม คำตอบก็คือไม่ ซ้ำแล้วยังมีผู้เล่นที่จ้องจะแย่งทรัพยากรที่เราอุตส่าห์หามาอย่างยากลำบาก เราเรียกผู้เล่นเหล่านั้นว่ากองโจร ถือเป็นภัยอันตรายที่มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยกันเลยทีเดียว แถมบางครั้งกองโจรยังมีการร่วมมือกัน ก็เลยสร้างความปวดหัวให้กับเราเข้าไปอีก แล้วถ้าพวกเขาอัปเกรด Cradle เพิ่มขึ้นมาแล้วก็นะ ยอมแพ้ไปได้เลย เพราะยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้หรอก อาวุธตอนต้นจะไปสู้กับอาวุธที่ทรงพลังได้ยังไงอะ ก็อยากที่จะพูดแบบนั้นอยู่หรอก แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีวิธีที่คอยรับมือเลยนะ ถ้าเกิดทางนั้นร่วมมือกันได้ ใช่ เราเองก็สามารถร่วมมือกับผู้เล่นคนอื่นได้เหมือนกัน ท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวจริงๆ แล้วก็ตัวเกมก็มีระบบประกันของหายด้วยนะ เป็นพวกชิ้นส่วน Cradle ที่หากเราโดน loot หรือว่าเราสละ Cradle ไปเนี่ย ก็จะได้เงินคืนกลับมา แต่ก็ไม่เท่ากับตอนที่เราเสียเงินซื้อจำนวนเต็มไปหรอกนะ ก็มันเป็นเงินประกันน่ะ ทำไงได้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะไม่โดนกองโจรล่ากันหรอกนะ และนี่ก็คือสิ่งที่ Archi เนี่ยได้พบเจอในการเล่น Synduality Echo of Ada นะ โดยตัวเกมเนี่ยก็มีการปล่อยให้เราได้ซื้อล่วงหน้ากันไว้แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครซื้อในรูปแบบของ Deluxe แล้วก็เนี่ยจะได้ของพิเศษ รวมถึงการเล่นก่อนวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ย 7 วันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้นะครับ Archi เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน วิดีโอครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ก่อนจากลากันไปเนี่ย Archi ก็ขอให้เพื่อนๆพบกับเรื่องราวดีๆในทุกๆวันเนาะ ถ้าเกิดว่าใครเจอเรื่องราวที่ไม่สบายใจแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้เร็วๆ แล้วก็กลับมาเป็นคนที่สดใสเหมือนเดิมในเร็ววันนะฮะ สำหรับวันนี้ Archi ไปก่อนนะ บ๊ายบาย